ปาปปาขึ้นนั่งคักแท่นี่ฮะป้ากินข้าวกินน้ำกันจังเมื่อสิบสองมุ้งนี่สิข้าวใบมุ้งเลยไดเนาะไปเบื้องไปเบื้งน้ำกันี่นอรเนาะสบายดีสบายดีถือขึ้นไปเลยล่ะหัตเกือบเนาะเฮียไ้บยังบ๊วยัง เทปร้อยพี่น้องเอ้ยบาทนี้ก็ได้เตรียมพร้อมเนาะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมพี่น้องเอ้ยผู้ป้าข่าหอบไม่ได้สั่งเพิ่มมากินเบิตรกอนเนาะเบิตรกอนเนาะเข่าดูกเมียหายมาแต่เฮือนเหมือนกันอะไรกันเนาะเงี้ยเฉาะอ้หมาได้ม กิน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 กอมือลงมือลงมือให้หมาง่องนี่อยนี่่ใบนี่มูกินก็ดีใจเลยนน้องๆเพิ่งกินก็ดีใจเลยนี่กินหนกินกินกินตุ้ยเลยมามามาทางไหนเพิ่มวบโอ้โหกินมันเป็นไงไวๆอือกินได้เบิร์เพ่น

ตักทายสบายดีเอฟซีทุกท,ทุกท่านบัดจุขู่สู่คนเนาะพอ่พอพอ่อกับทางช่องบอจิตพร้อมด้วยกับทางทีมงานพี่น้องเยลยหลังจากว่าเนะาะพากันมาซื้อเครื่องซื้อของเล่พี่น้องเลยมากินข่าแล้วบ่ะนี่กินเข้าแล,ล้วก็ไปส่งน้อง,องเพื่อนบ่ะนี้ก็ได้พี่น้องเลยคุณพากันนั่งกระจอดอยู่นะเนาะยังปกติเขาที่น้ามากข้างในนี่เนานะสบายดีสบายดี ฮะเดหน่่้ีัดหเะองเมคเที่านาจ้วเข่าเขก็ได้ชื่อข่ากินนี่บ่เออเอ้อที่ข่าก่อนเนาะเอ้อมเป็นยังมเป็นยังเนาะอ่าไปไปสไปมัอนี่อ่าถือว่าอ่าสีสังกับข่ากับน้ามัอนี่ ปลาปลาปลา,ปา,ปาขึ้นนัง่งคักแท้นี่ฮะปลากินข้าวกินน้ำก่อนจังเมื่อสิบสองมุ้งเลยนี่สิเขา่าใบมุ้งเลยได้เนาะ,ะไปเบิ้งไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องเลยเนาะสบายดีสบายดีถือขึ้นไปเลยล่ะฮู้ฮ <c oughs> อนเกือบเนาะ บยนยัยยังเถิแม่แกสบายดีเลยไหมคะเอาเอาแบบแซเลยมาหนิชุดฉีมือเลยเออตวเงาตัวเาวก็ได้นตัวเาวเลยตัวเาวเลย่า ยาข่าแล้ววะอยูเข oh ่าแล้วแกมากล้วยให้ามากล้วยกินได้ปนี่ไม่ค่าเบาเองได้เนาะโอ้มากล้วยก็ให้กินฟรีเนี่ยครับวันนี้สั่งเนกินยังล่ะสั่งไม่อสั่งสั่ง หมาหมูกันเนี่ยเขาได้หมได้แนบหมูอยู่แล้ววะหมาที่ชาวบ้านกได้ง่าอ๋ออ๋เฮ้ยนั่งใช่นั่งกันนี่นะวะเบ็ดยู่ดอกเบ็ดยู่ดอกเนาะเบ็ดเบ็ดยู่พุกทางนั้นอืมโอเคเอ้าบอค้ำไปไปดึงโต๊ะออกเลยอ่าให้ทั้งน้องๆเพิ่นมานั่งพร้อมหมนแนะพี่น้องเลยโอเค จะปากได้พี่เราเนอะนี่เจ้าเรามันจังแบบได้ทันใจขวายเอาเลยนี่เต็มที่เออพอชิดเต็มที่บ่มาเนี่ยเต็มที่เลยได้เพ่อนโอ้ตัวไม่ฆ่าบอกเองเนาะออไปสร้างเาไปสร้างเด้าะไปสร้างเ้วกินน้ำกันเนาะไหมเนาะ อ้ามามาช่างเพื่อนา,า,าพาพาน้องน้องเพื่อนไปนั่งคุณด้ยวยก็ได้ไหมเออเอาเอาชุกด้วยชุกชุกเอาลาบเอาลาบสามกอจำ เด็ดแปลงเป็ดจ้า่มี่ได้แจมบ่มากินเดอดแปลงเป็ดดอด้ย่เข้าใจเรอได้ม่อนี่นไมกินข้เขาชือกันบ่ายมุงเลยชบุกกอร์บ่มุ้งอ่ะใช่ยมากล้วยแล้วไปอยู่ดพิเศษไ่กินข้าเช่าเมนชื่อวะเนาะื่อเนาะชื่อแล้ว ต่อตัิ่งกันนี่ยิ่มกับบอสียใจบอกว่าคนเราต็มที่เนาะเอาย่างละสามไม่เราไปกินอะไรยังมากันนะไปกินอะไยังมากันที่ลบอสเียนมันเก็อ่าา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 าขาาาาาก นอไปสอนพวกันใ้างด้วน่อยที่ว่าสอนพวกันในข้างพันว่าไปเอารสชาเล็กไปก่เหอยอาดีล้หเปหอยตังกระโสอดิ่หอยมจัแเนะอืมน้องน้องยังก็คนนึงน้องอีหนาบ่น้้เหนาดีใจบ่ดมานี่ได้เฉยดีใจบ่ ดีใจเลยเนาะจะเริ่ม uh, ส <cat guiding developed> um ั่งเพื่อผู้อ้ายเด้อกับเขาเริ่มสั่งเนาะสั่งไว้สุดหนึ่งเอาเป็นยังก็บตรลาบบ่ลาบเนาะเอาลาบสุดหนึ่งเนาะเบียบบักพริกบักพายเนาะธรรมดาเนาะไหน หากเอาเอาลาบชุดหนึ่งใส่นันเดอนาไมค่าเดอรใส่ถุงว่ายังมีอีกคนอยู่นะนะเนาะพักกาดดาัาดาเลอแ์มให้คอยน้ำในเดอพักกะดดาเดอือ๋อ รกไปชันพี่น้องเนาะคือสี่ประมาณเนี่ยเดียวบ่งก่อนจังเด็กชักหน่อยเดียวถ่ายให้ทางกับเขากับน้ำเพิ่นมาก่อนเรื่องเข่าห้อนี่เป็นจะได้นี่น่ะเอาเพิ่มก่อนเนาะเข่านี้หายมาเตือนนี่นี่พี่น้องเลยนี่เลยเรื่องเข่าเนี่ยมีชาวเข่าเพิ่มเด้อพี่น้องเด้ออ่าเทปร้อยพี่น้องเลยบาทนี้ก็ได้ เตรียมพร้อมเนาะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมพี่น้องไอ้ผู้ป้าข้าวเสขาว่ได้สั่งเพิ่มมากินเบิดก่อนเนาะเบิดก่อนเนาะข้าวดูดเมียหายมาแต่เฮือนเมื่อไหร่อะไรกันเนาะงานเนาะมาได้ป่ะ กิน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 ิอ่ามือลงมือลงมือ้ยหมงนางงเลยเสี้ยคอยนี่นี่เสี้ยไก่นี่มกินก็ดีใจนะน้องๆเพิ่งกินก็ดีใจยนี่ินไกิกินิตุ้ยเลยมามามาทางไเพิ่มวบโอ้กินมันเนไงไกินได้บดปุ่นกินคำยิงใงญ่เลยผู้สช้าน้อย จะไงไว้เมนบอออนี่ยังนาะบาทนี่ชุดยังบาทนี่สิ้นจ้ำบาทนี่ทั้งลาบทั้งจ้ำชุบออาาดโอ้ไม่ค่า้านี่พนใจดีได้ย่องก่อนที่อที่ม่แถมดีเถมากล้วยมะกล้วยพ่อ อะกินกินกินเฟบ่ล่ะเซฟจบบอ่อเอากิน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 สุดนึ่จำตอนเด้ออ่าสดน้่จำตอนเลยใครดอกมีแต่เล็กน้อย่นวดอายได้คนอายเล็กน้อยักยูบางบางเล็กน้อยเขาจคืนคืนเนะบ่คืออันไเด้ี่าบก้ากินได้ก่อนบก้ากบก้ากินเลยโก้าอ ้อาวทั้งรัผู้ใหญ่ห้าไอมองแล้วมันก็ใส่ท่าป่าเหมือนกนเาแล้วันั้ั้ có tám đấy alo, nghe điện đi <laughs> alo, nữa.

<cười> <cười> mà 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 mà, maman, maman, cho maman, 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 cái xe cái Cầm nó, làm nó, cái đầu thì không vậy, cái đầu,

なるほど。<laughs> 对。 よろしくお願い

อพี่รองเลยเรียบ้อยบานนี้ของหวานของข้าวแก่ข้าวนเนาะอ่าพงคิดเงินพี่้องเลยตอนนี้น่าบีดึงซี่ก็มีเนาะมได้บมเนาะแชย่บ้าแหะช่บเนะเมื่อหาคุดกัะปูเนาะบานนี้เนาะอเคยคุดยีบบ้กะปูนะ เคยคุดอยู่ประชันน้องอีนี่แหละน้องอีว่าเป็นคนว่ามือหน่ะผู้ใดเรียกนี่ผู้ใดเรียกเออสิ้นแห่งก็ไม่ได้ใช่เอออ่าอ้โหนี่อะไรคือสีนั่นนี่แหละแล้ววงนาะว่ามันสีออกเด็กเยี่ย

มือหนจะจะมาได้เได้เห็นาะ่าะไเงได้ไรเง้ยเวอ่างนี้เนาะนเด้อจงนจะมีเงินใจเลยวะบอบักอนบั้อนย่องอข้างขงบีบคอยบีเข่งมีบขาพนแค่กินนี่แหละับคนดังถวยเด้ เป็นค่าเนาะสิลากถอยเด้อครับมเงินบ่พอเด้อคือว่าปิ้มค <those> no <welche> <top> ักเนาะพี <mag> ่น้องเนาะวันนี in ้สิเมื่องน้องๆเพิ่นได้ก็ไปเวียกต่อเฮาก็ไปบ่ให้ืเบิ่งก่อนามทึงทีมงานเฮาว่าเป็นจังไดเบิ่งไปสงน้องๆเพิ่นก่อนว่าได้จําปรึกษากัน ไปชมฮอบอลฮอทีกันโอ้ชิลยดหรอเดีดพันีมนอเนาะเมนบ่พันกีมนึงเมนบ่เจ็บว่บเลยแบบขามากุ้ยแล้วบเดยขามกล้ยแล้วเฮ้ยสติงแข็งมากไงมาเด้อหน้าเด้อไปไปไป

เนาะอ๋อยู่ดีมีแห้งเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตกรับสบายดีสบายดีเด้อ